สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาฟิสิกส์นะคะ พบกับครูอีกเช่นเคยค่ะ นางสาวจิรัชยาปานมณี หรือคุณครู cindy นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยครูจะพานักเรียนเนี่ยมาเรียนเรื่องอะไรค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ยังอยู่คงอยู่ในหัวข้อเรื่องของสนามไฟฟ้านะคะ วันนี้เนี่ยครูจะพานักเรียนเนี่ยมาลองคำนวณดูว่าสนามไฟฟ้าแต่ละสนามเนี่ยมีการคำนวณอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ อ่าเป็นโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสนามไฟฟ้านะคะ เขาบอกว่าหัวข้อเนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านคำชี้แจงนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำโดยการหาคำตอบเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ยังอยู่ในข้อที่หกนะคะ เนื่องจากว่าต่อเนื่องจากในคลิปที่แล้วเลยเนาะ เขาบอกว่าข้อที่หกเนี่ยประจุไฟฟ้าลบเนี่ยขนาด สี่จุดห้า ไมโครคูลอมนะคะ อยู่ในสนามไฟฟ้าเกิดแรงกระทำต่อประจุที่มีขนาด สองจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ นิวตันนะคะ โดยมีทิศทางเนี่ยไปทางซ้าย ไปทางซ้ายเนาะ โดยขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าเท่าใดนะคะ และมีทิศทางไปทางใดนะคะ สิ่งแรกเลย อย่างแรกเลยเนี่ย ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่สูตรได้เนี่ย จะต้องอ่านโจทย์ เมื่ออ่านโจทย์แล้วเนี่ย จะต้องพิจารณาตัวแปรนะคะ โดยทริคเล็กๆเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราเรียนอยู่ในเรื่องของสนามไฟฟ้าถูกต้องไหมเอ่ย อยู่ในเรื่องของสนามไฟฟ้าก็หนีไปไม่พ้นของสูตรที่เกี่ยวข้องกับสนามไฟฟ้านะคะ ฉะนั้นมาพิจารณาตัวแรกหรือว่าโจทย์วรรคแรกที่เขาให้มานะคะ โจทย์ปัญหาเขาบอกว่าอะไรบ้างเอ่ย ประจุลบเนี่ยมีขนาด สี่จุดห้า ไมโครคูลอมนะคะ ประจุในที่นี้เนี่ยเราจะแทนเป็นสัญลักษณ์ของตัวอะไรเอ่ย อ่า ประจุไฟฟ้านะคะจะอยู่ในสัญลักษณ์ของตัว Q เนาะ โดยเขาบอกว่ามีขนาด สี่จุดห้า ไมโครคูลอม แต่เอ๊ะ คำว่าไมโครคูลอมในที่นี้เนี่ย เราอย่าลืมว่าในม สี่ เทอมหนึ่งเนี่ย เราจะต้องยกกำลังเลขอะไรไปด้วยเอ่ย ฉะนั้นเนี่ย เราก็นำ สี่จุดห้า เนี่ยมาคูณเท่าไหร่คะ เป็นเลขฐานเนาะ มาคูณเป็นเลขยกกำลังก็คือไมโครก็คือลบหกนะคะ ฉะนั้นขนาด สี่จุดห้า ไมโครคูลอม หรือประจุ สี่จุดห้า ไมโครคูลอมในที่นี้เนี่ย จะต้องยกกำลังลบหกนะคะ ต่อมาเลยเขาบอกว่าอยู่ในสนามไฟฟ้าเกิดแรงกระทำต่อประจุนะคะ โดยมีขนาด สองจุดหก คูณ สิบ นะคะ อ่า สองจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ นิวตันเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเกิดเป็นแรง นักเรียนเห็นคำว่าแรงไหมคะ คำว่าเกิดเป็นแรงในที่นี้เนี่ยเข้าสู่ตัวแปรอะไรคะ ตัวแปร F นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ย F ในที่นี้เนี่ยของเราเนี่ยจะมีค่า สองจุดหก ก็คือตามโจทย์ที่เขากำหนดมาให้เลยนะคะ สองจุดหก คูณ สี่ นิวตันนะคะ มีทิศทางที่เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ ทิศทางของมันตอนนี้เนี่ยยังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายอยู่นะคะ ถามว่าขนาดเนี่ยของสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางขนาดเท่าใดนะคะ แต่เอ๊ะถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือเรียนวิชาฟิสิกส์นะคะ สสวทนะคะ ในของที่เราเรียนกันเทอมนี้เนาะ เล่มสีน้ำเงินที่มีรูปสายฟ้าด้านหน้านะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบเก้า ของหนังสือนะคะ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดู ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบตัวแปรทราบแล้วว่าโจทย์เนี่ยต้องการหาอะไรนะคะ ก็ขึ้นเลยนะ อ่า วิธีทำนะคะ อ่า หาอะไรเอ่ย ขนาดของสนามไฟฟ้านะคะ ตรงตัวเลยนะคะ ก็คือหาตัว ตัว E นั่นเอง ขนาดของสนามไฟฟ้าหา E นะคะ ฉะนั้นขึ้นเลย วิธีทำนะคะ หา E นะคะ แต่อย่าลืมใส่เวกเตอร์ให้มันด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่ามีขนาดที่ทิศทางเนี่ยไปทางซ้าย เราอย่าลืมเวกเตอร์เด็ดขาดนะคะ หา E จาก จากอะไรคะ จากสูตรที่ว่าด้วย E หรือเวกเตอร์ E เนี่ยมีค่าเท่ากับแรงหารด้วยประจุนั่นเองนะคะ หรือว่าเวกเตอร์ E เนี่ยมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ F หารด้วย Q นั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยบรรทัดต่อไป บรรทัดต่อไปนะคะ แทนค่าลงไปเลยว่าจากที่โจทย์กำหนดให้มาเนี่ยต้องการหา E นะคะ หรือขนาดของสนามไฟฟ้า ตามด้วยแรง แรงล่ะเขาบอกว่าแรงในที่นี้เนี่ยก็คือ อ่า อันนี้นะคะ มีค่า สองจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ นะคะ จับมันมาหารกับ Q Q ในที่นี้ก็คือประจุนะคะ ประจุที่มีขนาดถึง สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ลบหก มาจากไหน ลบหก เนี่ยมาจากไมโครนะคะ แต่ว่าไมโครเนี่ยยังมีหน่วยต่อท้ายนะคะ ก็คือคูลอมนะคะ คูลอมมาจากไหน คูลอมมาจากชื่อนักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เขาคิดค้นแล้วก็ให้เกียรติเนี่ยชื่อท่านก็เลยเอามาตั้งเป็นหน่วยนะคะ ก็คือคูลอมนั่นเอง คูลอมสัญลักษณ์ของคูลอมที่มาอยู่ในจุดของหน่วยเนี่ยจะให้เป็นตัว C ใหญ่นะคะ อ่าต่อเลยนะคะ บรรทัดต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าจับมันเนี่ยมาแทนค่าปุ๊บนะคะ ก็มาหารเลย อ่า สองจุดหก หาร สี่จุดห้า นะคะ อ่า สองจุดหก หาร สี่จุดห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้าแปด นะคะ จากนั้นคูณอะไรเอ่ย เลขฐานตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ สิบ นะคะ ลบหกย้ายขึ้นบนไปเป็นบวกนั่นเอง หกบวกสี่ จะมีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ หรือ หรือเท่าไหร่เอ่ย ห้าจุดแปด อ่า อันนี้ครูย้ายจุดทศนิยมนะคะ หรือเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง ห้าจุดแปด ก็จะต้องเป็นยกกำลัง เก้า หน่วยเป็นอะไรเอ่ย หน่วยในที่นี้เนี่ยเขากำหนดมาให้มีอะไรบ้างเอ่ย มีนิวตัน แล้วก็ที่ยังคงเหลือไมโครเนี่ยตัดไปแล้วเป็นลบหกนะคะ ที่ยังคงเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือคูลอมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหน่วยที่ได้เนี่ยจะมีค่าเป็นนิวตันต่อคูลอมนั่นเองนะคะ ตอบเลย ตอบอะไรเอ่ย ขนาด ขนาดของสนามไฟฟ้า มีค่าเท่าไหร่คะ ห้าจุดแปด คูณ สิบ กำลังเก้า นิวตันต่อคูลอมนะคะ มีทิศทางไปทางไหนเอ่ย อ่า ทิศทางจะตรงกันข้ามนะคะ จะมีทิศทางไปทาง ทิศขวานะคะ มีทิศ ไปทางขวานะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะเขาบอกว่า ประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าที่อะไรคะ มีใครทราบไหมเอ่ย อ่า ประจุไฟฟ้าที่นำไปวางนะคะ ประจุไฟฟ้าที่นำไปวางเนี่ย เป็นประจุลบนั่นเองค่ะ แสดงว่าอะไรเอ่ย เกิดอะไรขึ้นคะ อ่า เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าถ้าประจุไฟฟ้าที่นำไปวางเนี่ย ประจุไฟฟ้าที่นำไปวางเนี่ยมีขนาดเป็นลบถูกต้องไหมเอ่ย ไมโครคูลอมนะคะ มีขนาดเป็นลบนะคะ เขาบอกว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับแรงต่อประจุนะคะ เขียนเลยนะคะ แสดงว่า แสดงว่าสนามไฟฟ้า มีทิศทางตรงข้ามกับแรงกระทำต่อต่ออะไรเอ่ย ตัวต่อตัว Q นะคะ ที่เรายึดก็คือต่อประจุนั่นเอง อ่า ข้อที่หกนะคะ จบไปลองมาดูในข้อถัดไปเลยนะคะ ค่ะต่อเลยนะคะในข้อที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าประจุเนี่ยมีขนาดเอ่อประจุเนี่ยมีขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะและอีกหนึ่งประจุเนี่ยมีขนาด สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบแปด เช่นเดียวกัน โดยทั้งหมดนี้เนี่ยมีหน่วยเป็นคูลอมบ์นะคะอยู่ห่างกัน สอง เมตร จงหาตำแหน่งสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่มีค่าเป็นศูนย์นะคะจะอยู่ในตำแหน่งใดโดยสังเกตนะคะจากโจทย์ปัญหาเนี่ยครูเนี่ยให้ภาพนักเรียนมาด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยมาพิจารณาในภาพนะคะเราทราบแล้วว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยกำหนดให้เป็นประจุตัวที่หนึ่งนะคะ สามจุดศูนย์ เนี่ยคูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะกำหนดให้เป็นประจุตัวที่สองนะคะอ่าโดยอยู่ห่างกัน สอง เมตร โดยอยู่ห่างกันในที่นี้เนี่ยเราจะกำหนดให้เป็น R นะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ยอ่ามีทั้งหมดก็คือมีขั้วบวกทั้งหมดสองตัวนะคะ ก็คือประจุตัวที่หนึ่งนะคะ และประจุตัวที่สองเนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะวาดเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเติมเส้นปะขึ้นไป เพราะว่าเราต้องเขียนเสริมด้วยถึงระยะห่างที่โจทย์เนี่ยกำหนดให้เรามานะคะอ่าแล้วก็จากจุดกึ่งกลางเนี่ยที่เขาบอกว่ามีขนาดของสนามไฟฟ้าที่เป็นศูนย์นะคะ โดยเริ่มจากจุดกึ่งกลางนะคะอ่าจากนั้นล่ะแน่นอนว่าขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์เนี่ยเรายังไม่ทราบว่ามีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยประจุเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ประจุมีสองตัวนะคะอ่าประจุมีสองตัวนะคะอ่ามีการเคลื่อนที่ไปและกลับหรือพูดง่ายว่าไปทางซ้ายและไปทางขวานะคะ เราก็เลยกำหนดให้นะคะ ขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์เนี่ยจะมีค่านะคะ ก็คืออ่ากำหนดให้ฝั่งนี้เป็นสองเนาะเพราะว่าทิศทางเนี่ยมันจะต้องสวนทางกันอยู่แล้วนะคะ ตามหลักนะคะ อย่าลืมไปอ่านเพิ่มด้วยนะคะ ถึงความหมายและก็ทฤษฎีของมันนะคะ ทีนี้เนี่ยระยะล่ะหรือว่าระยะที่เขากำหนดให้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ห่างกันสองเมตร แต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าประจุมีประจุที่หนึ่งและมีประจุที่สองก็ต้องมีระยะที่ไปทางทิศทางของหนึ่งและทิศทางของสองเช่นเดียวกันนะคะอ่าก็คือมีสองฝั่งเลยนะคะ แสดงว่าสองฝั่งนี้เนี่ยอันแรกเนี่ยอ่าฝั่งนี้เป็น คิว หนึ่ง นะคะ ครูก็เลยกำหนดตรงนี้ให้เป็น R ตัวที่หนึ่งหรือระยะด้านหนึ่งนะคะ แต่กลับกันละถ้าเป็นสองตามหลักของคณิตศาสตร์เนี่ยเขากำหนดมาให้ว่าอยู่ห่างกันสองเมตร ในที่นี้เนี่ยคำว่าอยู่ห่างกันสองเมตรแน่นอนว่า R ในที่นี้เนี่ยอยู่ห่างกันสองเมตรแต่ว่าประจุตัวที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันมีประจุตัวหนึ่งแล้วก็มีประจุตัวสองถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นก็ต้องเหมือนกัน R ก็ต้องมี อาร์ หนึ่ง แล้วก็ต้องมี อาร์ สอง แต่ทีนี้เนี่ยถ้า อาร์ หนึ่ง เนี่ยครูกำหนดให้เป็น อาร์ หนึ่ง เฉยๆ แต่ในโจทย์เห็นไหมคะนักเรียนเขาบอกว่ากำหนดให้อยู่ห่างกันสองเมตรที่ อาร์ สอง ก็ต้องกลายเป็น กลายเป็นสองลบกับ อาร์ หนึ่ง นะคะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยกลายเป็น สองลบ อาร์ หนึ่ง เนาะ อ่า ตรงนี้ให้นักเรียนเนี่ยจดตามลงไปก่อนนะคะ อ่า สต็อปไว้ก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้มาดูดีกว่า เขาบอกว่ากำหนดประจุแล้ว ประจุตัวที่หนึ่ง ประจุตัวที่สอง ก็คือ คิว หนึ่ง คิว สอง จงหาสนามไฟฟ้าลัพธ์นะคะ อ่า การหาสนามไฟฟ้าลัพธ์ได้เนี่ย แน่นอนสูตรเดียวที่เรารู้นะคะ ก็คือสูตรที่ว่าด้วย E เท่ากับ K นะคะ คิว สอง หารด้วย R นั่นเองนะคะ หรือว่าที่กำหนดมาให้แต่ว่า คิว หนึ่ง หรือว่าอาจจะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วยระยะนะคะ หรือ คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วย ระยะห่างที่เขากำหนดมาให้หรือหารด้วย R นั่นเองนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเห็นไหมเอ่ย ว่าในโจทย์เนี่ยกำหนดมาให้มีทั้งหมดกี่ประจุเอ่ย มีสองประจุนะคะ ประจุตัวที่หนึ่งแล้วก็เป็นประจุตัวที่สอง R ก็เช่นเดียวกันมี อาร์ หนึ่ง ก็ต้องมี อาร์ สอง นะคะ สนามไฟฟ้าลัพธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ หรือขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์มีสนามตัวที่หนึ่งก็ต้องมีสนามตัวที่สองเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นจากสูตรเนี่ยสมมุติว่าครูเนี่ยกำหนดให้นะคะ ครูลองสมมุติก่อนเนาะ อ่า สมมุติให้ สนาม ไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ถึงจะสามารถคิดได้ มีค่าเป็นศูนย์ก่อนเนาะ ณ ตำแหน่ง ตน ตำแหน่งนะคะ ณ ตำแหน่ง x นะคะ โดยจากโจทย์เนี่ยแน่นอน จากโจทย์นะคะ เขาบอกว่ากำหนดอะไรมาให้บ้างเอ่ย ขนาดของการที่เราจะหาสนามไฟฟ้าลัพธ์ได้เนี่ยต้องมาดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่สนามนะคะ ถ้ามีหนึ่งสนามก็สามารถแทนค่าลงไปในสูตรได้เลย แต่นะคะ ขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์หรือสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่มีค่าเป็นศูนย์ที่เขากำหนดมาให้เนี่ย มีระยะห่างที่อยู่ห่างกันสอง อ่า ถึงสองตัวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอะไรครูสังเกตจากอะไร สังเกตจากประจุ เพราะประจุกำหนดมาให้สองนะคะ ระยะก็ต้องมีสองตำแหน่งเช่นเดียวกัน สนามไฟฟ้าลัพธ์ก็ต้องมีสองตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยกลายเป็น อี หนึ่ง เนี่ยบวกด้วย อี สอง ถึงจะมีค่าเท่ากับ สนามไฟฟ้าลัพธ์ที่มีค่าเป็นศูนย์นะคะ ดังนั้น จากสูตรเนี่ยก็เลยกลายเป็น อี หนึ่ง เนี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากับ อี สอง เสมอ แต่ว่าทิศทางล่ะ ทิศทางนะคะ แต่ทิศทางที่ได้เนี่ย จะมีทิศทางที่ตรงกันข้ามนะคะ หรือตรงข้ามกัน ทิศทาง ตรงข้ามกันนะ อ่า อ่า ลองมาดูวิธีทำนะคะ วิธีทำเนี่ยเรามาหาตัวแรกก่อนนะคะ ตัวแรกก็คือหา e ตัวที่หนึ่งก่อนเนาะ อี หนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่าจากสูตรเนี่ย ถ้าหนูต้องการที่จะหา อี หนึ่ง เนี่ยจะสามารถหาได้จาก อี หนึ่ง นะคะ มีค่าเท่ากับ ตามสูตรเลยเนาะ K Q ก็ต้องเป็น คิว หนึ่ง อยู่แล้วเนาะ ก็ต้องเป็น อาร์ หนึ่ง แต่ว่า อาร์ หนึ่ง ในที่นี้เนี่ยอย่าลืมว่ามันเนี่ยต้องยกกำลังสองด้วยนะคะ อ่า ต่อเลยนะคะ อี หนึ่ง นะคะ จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า เก้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า มาค่ะ มาจากไหนคะเด็กๆ อ่า จำได้ไหมเอ่ย K คืออะไร K คือค่า ค่าคงตัวของ ของคูลอมเนอะ อ่า ค่าคงตัวของคูลอมหรือมันมาจากไหน ค่าคงตัวของคูลอมมาจาก K เท่ากับ หนึ่ง หารด้วย C พาย เอปซิลอน ศูนย์ นะคะ มีค่าเท่ากับ เก้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นนิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมเมตรกำลัง ต่อคูลอมกำลังสองนะคะ อ่า ฉะนั้นลองแทนค่าลงไปดูว่าได้เหมือนครูหรือเปล่านะคะ คิว หนึ่ง ล่ะ ประจุตัวที่หนึ่งเนี่ย ประจุตัวที่หนึ่งนะคะ มีค่า หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ หารด้วย R ตัวที่หนึ่งเราทราบไหม R ตัวที่หนึ่งไม่ทราบนะคะ เขาไม่ได้กำหนดให้มาเป็นตัวเลข R ตัวที่หนึ่งก็คงที่ แต่อย่าลืมว่ามันเนี่ยยกกำลังสองด้วยนะคะ ติดไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ เอ๊ะ สังเกตเห็นไหมเอ่ย ประจุ ประจุในโจทย์หรือว่าในภาพที่กำหนดมาให้เป็นตัว Q เล็ก แต่ทีนี้เนี่ยครูเขียนให้เป็นตัว Q ใหญ่เห็นไหม หรือในสูตรเนี่ย ถ้าไปเจอที่ไหนหรือไปเซิร์ชหาตามอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเข้าสู่สนามไฟฟ้าลับเนี่ย ตัว Q จะกลายเป็นตัว Q ใหญ่ เอ่อ ตัว Q ใหญ่พิมพ์ใหญ่ทันทีนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากประจุเนี่ยเป็นประจุที่มีการทดสอบที่อยู่ในสนามไฟฟ้านะคะ อันเนื่องมาจากว่าเกิดอะไรขึ้นเอ่ย มาจากประจุตัว Q ใหญ่เนี่ยที่เป็นตัวต้นกำเนิดเนี่ย ณ ตำแหน่งของระยะทางเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นตัว Q ใหญ่ที่อยู่ณตำแหน่งของต้นกำเนิดนะคะ ฉะนั้นเนี่ย Q ใหญ่เนี่ยจะเป็นประจุต้นกำเนิดเสมอนะคะ ต่อเลยนะคะ ฉะนั้นเมื่อกี้หา อี หนึ่ง ไปแล้วนะคะ ต่อไปก็มาหา E ตัวที่สองกันดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จากสูตรนะคะ E สอง เท่ากับ K หารด้วย คิว สอง แต่ คิว สอง หารด้วยระยะ ระยะที่เขากำหนดมาให้เนี่ย เขียนไปก่อนนะคะ ก็ อาร์ สอง เนี่ย ยกกำลังสองด้วยนะคะ อ่า แทนค่าดังนั้นเนี่ย K มีค่าเท่ากับ เก้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า นะคะ Q ตัวที่สอง เห็นไหมนี่ไง โจทย์กำหนดมาให้นะคะ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ อ่า หารด้วยระยะห่างตัวที่สองนะคะ ครูบอกไปแล้วว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็นอะไรเอ่ย เป็น R ตัวที่หนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เป็น R ตัวที่ใช้ระยะที่เขากำหนดให้มาก็คืออยู่ห่างกันสองเมตร นำมันมาลบกันนะคะ ก็เลยกลายเป็น สอง ลบ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สอง ลบด้วย อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมยกกำลังสองด้วยนะคะ อ่า ผ่านนะคะ ต่อนะคะ จากเมื่อกี้เนี่ยที่ครูพนักเรียนเนี่ยไปหามาแล้วว่า e ตัวที่หนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราติดไว้ e ตัวที่สองมีค่าเท่าไหร่ติดไว้ จากนั้นเนี่ยค่อยมาแทนในแทนค่าดูนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการหานะคะ เราจะหา อาร์ หนึ่ง ได้จากอะไรเอ่ย ลองแทนค่าดูนะคะ อาร์ หนึ่ง เนี่ยจากสูตรที่ว่าอะไรคะ ที่เรากำหนดให้ว่ามันมีค่าเท่ากันก็คือสนามตัวที่หนึ่งจะมีค่าเท่ากับสนามตัวที่สองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ว่า อ่า อี หนึ่ง ที่เราได้มาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะ แทนค่าลงไปเลย หรือว่าจับมันมาใส่ไปนะคะ จากนั้นเดี๋ยวค่อยคิดเลขเนาะ เก้า นะคะ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ แล้วก็เป็น อาร์ หนึ่ง ยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังเก้านะคะ อ่า ประจุตัวที่สองก็คือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ หารด้วย R ฝั่ง R อีกฝั่งหนึ่งของตัว R ของด้านฝั่งนี้นะคะ ก็คือ R ฝั่งนี้จะมีค่าเท่ากับ สอง ลบ อาร์ หนึ่ง นะคะ นี้ อาร์ หนึ่ง นะคะ แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็น สอง ลบ อาร์ หนึ่ง นะคะ ทั้งหมดเนี่ย อย่าลืมว่าติดยกกำลังด้วยนะคะ ครอบวงเล็บนะคะ R ตัดกันนะคะ ลองตัดกันดู อันนี้ตัดได้ ตัดได้นะคะ อ่า ย้ายข้างของสมการนะคะ อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง อาร์ หนึ่ง นะคะ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง นะคะ จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ อ่า จากนั้นแทนลงไปเลยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ลองดู จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ฝั่งนี้ลบสิบ ยกกำลังลบแปด ตัด สิบ ยกกำลังลบแปดนะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ หารด้วย หนึ่งจุดห้า นะคะ สอง ลบ อาร์ หนึ่ง นะ อาร์ หนึ่ง ก็ยังคงที่ ตัดกัน อันนี้ตัดกันเหลือสอง อ่า สอง ย้ายข้างนะคะ ย้ายข้างก็จะกลายเป็น สอง อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ หนึ่ง นะ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย สอง เท่ากับบวกกันเลย จับมันมาบวกกันนะคะ สอง อาร์ หนึ่ง นะคะ บวกกันก็จะได้เป็น สาม อ่า ตรงนี้ได้เป็น สาม อาร์ หนึ่ง นะคะ อาร์ หนึ่ง ตัวเดียวล่ะ ถ้าย้ายกลับมาอีกหนึ่งรอบ สอง หารด้วย สาม จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด หน่วยเป็นเมตรนะคะ อันนี้คือคำตอบของเรา แต่ว่าคำตอบของเราเนี่ย ต้องสรุปด้วยจริงไหม อ่า เขาบอกว่าตำแหน่งเนี่ย บนเส้นตรงที่มีขนาดของสนามไฟฟ้าที่เป็นศูนย์เนี่ยจะมีค่าที่อยู่ห่างกัน หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังแปดนะคะ เป็นระยะทาง ศูนย์จุดหก เมตรนั่นเองนะคะ เขียนไปนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตำแหน่งบนเส้นตรงมีขนาดของสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์นะคะ ตำแหน่งบนเส้นตรงมีขนาด มีขนาดของสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ เมื่อกี้เขาบอกว่าอยู่ห่างเท่าไหร่เอ่ย อยู่ห่างจากประจุ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดไม เอ่อ ลบแปด คูลอมนะคะ เป็นระยะ ระยะทางที่เราคำนวณออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่คะ กี่เมตรเอ่ย ศูนย์จุดหกเจ็ด เมตรนะคะ อันนี้ก็คือสรุปของเรา อ่า ลองทำดูนะคะว่าได้เท่ากันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าในแบบฝึกหัดนะคะ ยังมีข้อต่อๆไปเนี่ยหนูลองทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตรวจกันว่าทำถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าติดตรงไหนนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จบลงไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย